โอเค สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยผมนะ <coughs> วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม ที่อยู่อันดับสองใน Play Store ในยอดดาวน์โหลดฟรีครับผมนะ โอ้ Roblox อยู่อันดับสาม ใน Free Fire นี่ของแท้เลย ยัง ยังคงอยู่ในสิบอันดับเหมือนเดิม อ่า อันดับแรกผมเล่นไม่ให้ดูไปแล้ว <coughs> คืออันดับเกมแรกนี่ผมยอมรับเลยว่า ไม่รู้ว่าคนสร้างคนเดียวกันไหม อ่า ผมไม่รู้ว่าคนทำเกมเนี่ยคนเดียวกันกับที่เขาทำอันเนี้ยใน Steam หรือเปล่า แต่ที่ผมลองเล่นดูก็คือเกมแรกอะ เป๊ะเหมือนใน Steam เป๊ะๆเลยถึงผมจะไม่เคยเล่นแต่ผมเคยเห็นมาผ่านก็คือโดยโดยรวมนี่เหมือน เหมือนตัวเกมจริงเลย อ่า เดี๋ยวลอง เกมที่สองครับผมนะ Market เหมือนกัน supermarket เหมือนกัน Manager แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงติดอันดับที่สองได้ ไม่รู้ว่าจะมี เอ ดี เปล่า แต่มันมันต้องมีอะ ถ้าเป็นเกมฟรีต้องมี อ่า เอ้ย ไม่มี เอ ดี หรอ อ่า โอเค You can change control setting อ่า move around อ๋อ ก็คือมีปุ่มให้เลยนะ ขนาดผมเล่นในคอมมาเนี่ย เนี่ย ผมเล่นในคอมเลยนะ อ่า pick up อันนี้คือ tutorial อ่ะ ยังเหมือนกันอยู่นะ ถือของแล้วก็ <coughs> โทรตรงนี้ โอเค อันให้เราทำอะไรต่อ อ๋อ ตั้งราคาใช่ ต้องตั้งราคา เหมือนกันเลย Red Apple Market ขาย หนึ่งจุดห้าหก ใช่ไหม แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ หนึ่งจุดสี่สี่ กำลังดี Profit หนึ่งจุดสองหนึ่ง กำไร กำไร คือกำไร เอาประมาณ อ่ะ สี่หก โอเค แล้วก็กดป้ายเหมือนกันเลยนะ เล่นเหมือนกันกับเกม แต่เกมนี้จะสอนนะ เกมนั้นไม่สอนเรานะ จะเห็นได้ว่าเกมนั้นมันไม่สอนนะ แต่เกมนี้จะสอน ไม่รู้ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อ่ะ ปิด ขอปิด ผมก็ปิดก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงให้ มา อ่า เหมือนเดิมครับผมนะ หน้าต่างเมนูเหมือนเดิมแค่ <coughs> เมนูจะดูหยาบๆหน่อย อ่า หนึ่ง หนึ่งก็แย่ละ ศูนย์จุดห้าสี่ ห้าสิบสี่ หนึ่ง สอง สาม อ้าว เกิน เกินเดี๋ยวละ แค่ห้าสิบสี่ เราไปคิดสกไกลเลย หนึ่งจุดสี่หก เอฟเอฟเฟกต์รูปแบบเกมจะดูหยาบกว่าเกมแรกนิดนึง แต่ผมยังไม่ได้ตั้งเดี๋ยวไปดูว่ามันจะตั้งได้สวยขนาดไหน แต่เกมแรกมีบั๊กอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราไม่ปรับกราฟิกให้มันสวยที่สุดเกมมันจะบั๊ก คือภาพมันจะแตกเลยอะ แบบเล่นไม่ได้เลยอะ แบบ เป็นเส้นเหมือนจอทีวีพังเลยอะ ไอเกมแรกอะนะ อ่าหนึ่งจุดสี่หก ผมว่าเกมสองดีกว่าว่ะ มันดีตรงไหนรู้ไหม มันไม่มี เอ ดี ไง เราไม่ต้องไปกดไอ้ตัดเน็ตเหมือนคลิปแรก ไม่มี เอ ดี แต่ก็ต้องอันนี้เขาละ เขาทำเกมมาให้เล่นฟรี ห้าสิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองจุดเก้าสอง เล่นเป็นเพื่อนได้นะเนี่ย อันเนี้ย ผมอยากเล่นไปไกลๆเลย หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดสี่หก โอเค อ่ะ leave อ่ะ มีปุ่มให้ leave ตรงนี้ด้วย <coughs> อ่า มาดูดิ โอเค คล้ายๆกันเลย Tutorial Add Buy ในเกมนี้มันสอนอยู่นะ มี Speed Up ด้วย อ๋อ ก็คือ เอ ดี มันจะมาให้ในส่วนของแบบกดให้เร็วขึ้น อะไรประมาณนั้น เออ เนี่ย ถ้าทำแบบนี้ค่อนข้างดี ไม่เหมือนเกมแรก อ่า เอ ดี เต็มไปหมดเลย จุด จุดที่มันเปลี่ยนก็คือ อันเนี้ยมันอยู่ในซอยเว้ย อ่ะ มันอยู่ในซอย อ่ะไหนลองวิ่งไปไกลๆ ดูดิ คนจะสปอนตรงนี้แล้วก็หายไปเลย อยู่ในซอยแล้วก็ ไม่เหมือนเกมแรกที่แบบมันอยู่หน้าถนนอะผมชอบบรรยากาศมากแบบแบบเกมแรกมากกว่าก็คือมันทำ ที่มันอยู่อันดับหนึ่งได้ เพราะว่ามันทำเหมือนเกม ต้นฉบับในคอมไง ผมไม่รู้ว่า คนทำเกมเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง อ่า โอ้โห มันทำโมเดลตัวละครนี่แบบว่า นะ <laughs> โอ้โห ยังอึมเลย มันทำ มันทำโมเดลตัวละครผู้หญิงแบบว่า อันนี้มาก แปด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามแปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค
ฉันอยากเป็นเจ้าของบ้านมือใหม่ เกมมันเล่นแบบนี้
ผมยังพูดไม่ทันขาดคำเลย เอ ดี เข้าแล้ว แต่มันก็มีให้กดเร่งนี่ ใช่ป่ะ ก็ ก็โอเคกว่าเกมแรกที่ เอ ดี มันขึ้นมารัวๆ ก็ยังเล่นได้อยู่ ไม่ขนาดนั้น เก้า แล้วก็สิบเก้า สิบ ไม่หมดเลยเหรอ <coughs> ผมจะเล่นให้ดูสักประมาณ สิบห้านาทีกันอ่า ไม่นานเกิน เพราะถ้าคลิปยี่สิบนาทีคนจะไม่ค่อยดูกัน ก็ซื้ออะไรดีวะ อะโวคาโด ศูนย์จุดสามแปด จะขายอันนี้ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จะขายสี่หก อันเนี้ยน่าจะดีสุด คือเมนูมีแค่นี้จริงๆเหรอ Unlock อ๋อ นี่ไงมีให้ Unlock ด้วย จำไม่ได้ว่าเกมแรกมันเป็นยังไง เรามีตังค์ให้ห้าสิบสามซื้อไปเยอะๆเลย ไม่รู้จะขายหมดไหม ไม่รู้นะ บาย ในเจ็ดวิ อ่ะ เรามาพูดถึงกราฟิกก่อน Camera Sensitive โอเค กราฟิกไม่มีให้ปรับนะ เท่าที่ผมดูนะ ไม่มี เห็นปะอันนี้ Stick Control Music เสียงเกม Low Resolution ไม่มีนะ ไม่มีให้ปรับ โอ้โห แล้วของ drop มาอย่างนี้ เก็บได้ทีละอันด้วย ทำไมเหมือนแตงโมแล้ว ต้องคลิกซ้ายอย่างเดียวนะ ที่ผม control ต้องคลิกซ้ายอย่างเดียว เอ้ย ลืมตั้งราคาชิปหายแล้วลูกคุณลูกค้าเอ้ย ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สามจุดสี่ศูนย์ เป็นกันหมดเลยปะโอเค ศูนย์จุดแปดหนึ่งมาเนี่ยว่าละ <laughs> เราตั้งไม่ทัน แล้วคนสองเสือ โอเค สี่จุด สี่จุด อันนี้ได้เหรอ สี่สิบห้า มันแพงของมันแพงต้องเข้าใจดิ เจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งสองแปดเก้า โอเค แปดจุดสี่สอง แปดจุดสี่สอง <coughs> ก็ทีแล้วผมค่อนข้างเขาเรียกว่าคอมันคอแห้งอะ เสียงผมเป็นแหบๆอะ เก้าแล้วก็หนึ่ง จุดห้าสิบแปด หนึ่งสองสามโอเค เอ ดี จะจะสังเกตได้ว่าประมาณ สามสี่ นาที เอ ดี จะมาทีหนึ่ง อันนี้ผมเพิ่งเจอ เอ ดี ไปรอบเดียวเอง โอ้ลูกค้าเข้าเยอะมากเลยอะ ขายหมดเลยว่ะเนี่ย เรายังตั้งไม่หมดเลยนะ โอ้คุณผู้หญิง ยังเอาเลยว่ะเกม มองอะไรไม่มอง นั่นละ เอ ดี ก็ ใช้ได้เล่นไป สามสี่ นาทีถึงจะเจอ เอ ดี แล้วก็มีให้กดลัดด้วย นะถือว่าสนับสนุนเกมเขา รีบ ไปเอาอันนี้มาวางกัน เยอะมากเลย โห ขายหมดดีงี้ในชีวิตจริงนี่รวยนะผมบอกเลยรวยตายเลย สองหนึ่ง เนี่ยวิวสี่อะขอดูกัน วิวสี่ ในวิวสี่ทำอะไรได้บ้าง ก็เราก็วิวสี่อะเนี่ย นี่ remove all card box ขยะ เก็บขยะให้เหรอ ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน เก้าสิบ เจ็ดเก้า
ฉันอยากเป็นเจ้าของบ้านมือใหม่เกมมัน
ใช้ได้ผมว่าเกมนี้ดีกว่าเกมแรกถึงจะภาพไม่สวยสู้เท่าเกมแรกเพราะว่าเกมแรกมันปรับกราฟิกได้แล้วมันทำมาเหมือนต้นฉบับมากเลย มันทำเหมือนต้นฉบับที่อยู่ในคอมเพราะว่าเกมเนี่ยมันอยู่ใน Steam อะ เกมราคาประมาณ สามสี่ร้อย ได้มั้งประมาณสี่ร้อย สำหรับใครที่อยากเล่นบนมือถือฟรีก็ไปโหลดได้ใน Play Store เลยครับผม อ่ะแต่ผมแนะนำเกมที่สองว่ะ เอ ดี มันน้อยกว่า แต่ผมไม่ได้ลงลึกเรื่องรายละเอียดฟังก์ชันในเกมนะ ว่ามัน มันน่าจะทำเหมือนเหมือนกันแหละผมคิดว่า ทำมันเหมือนกันอะ รีเซ็ต เจอสาวสวยไม่ได้ทอนเกินตลอดทอนจนขาดทุน โอ้ลูกค้าเข้าเยอะจัดเลยอะ โอ้ดูดิ เข้ามาซื้อเหมือนตามสต็อกเราเลยอะยิ่งเราขายเยอะๆอะ เขาก็ยิ่งมาซื้อตามจำนวนที่เราสต็อกไว้อะ สิบ เจ็ดเก้า เก้าโอเค สี่จุดสองหนึ่ง ไหนดูเราซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยมีพวกอันนี้มาเพิ่มมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ เนี่ยก็จะปลดล็อก ไปเรื่อยๆเลย เนี่ย ส่วนของขั้นวางก็มีแค่นี้ Service Make Cleaning โอเค มันไม่มีคนมาทำงานแทนเหรอ ทำความสะอาด ถูก ถูกอยู่ อ๋อ สามารถใช้เงินซื้อได้โดยไม่ต้องรอเหรอ ใช่ไหม ขยายพื้นที่มั้งอันเนี้ย ขยายพื้นที่ มี product ก็จะปลดไปเรื่อยๆ เล่นไปไกลก็จะปลดไปเรื่อยก็ประมาณนี้ผมนะ สรุปเกมคร่าวๆก็ ถ้าใครไม่มีเกมเล่นผมเชียร์ว่าเกมที่หนึ่งกับเกมที่สองใช่ไหม เกมแรกอะภาพสวยเว้ย มัน มัน มันก๊อปวางแบบต้นฉบับเลยอะแบบ พื้นที่แล้วก็ชั้นวางของเนี่ยมันก๊อปมาแบบ ไอ้นี่เป๊ะจัดเลยอะ อ่า ส่วนเกมที่สองนี่ผมเชียร์ว่า ถ้าจะอยากเล่นนะ ไม่แบบไม่ต้องตัดเน็ตนะเล่นเกมที่สอง แต่ถ้าอยากเล่นเกมอะภาพสวยๆเกมที่หนึ่งตอบโจทย์ แต่เกมที่สอง เอ ดี น้อยนะ ใช่ เอ ดี มันน้อยมากเลย ก็ประมาณนี้ผมนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วยผมนะ ผมอาจจะไม่ได้เล่นไปไกลหรอกเพราะว่าดูทรงแล้ว มันก็เล่นนานอยู่เหมือนกัน ใช่ เนี่ย เนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดแล้วก็ ก็ลองเล่นดูกว่าจะถึงเลเวลสิบ สิบสองเนี่ย ดูว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า แต่เกมก็ไม่ได้มีอะไรมากเล่นเพลินๆ เอามาเล่นเพลินๆได้แบบ ไม่มีอะไรเล่นอ่ะ เออ เกมประมาณนี้ผมนะ ผมเชื่อว่าเกมเนี้ยดีกว่าเกมแรกตรงที่ว่า เอ ดี มัน มันนานมา ดูดิมีมืดด้วย ไม่รู้ว่าเกมแรกมันมีมืดไหม น่าจะมีเหมือนกัน อ่า แต่มันจะอาจจะดูเงียบๆนะเกมสองคนเขาเลยไปเล่นเกมแรกอะแต่ต้องตัดเน็ตอะ แต่ผมว่าเกมเนี้ยดี เอ ดี มัน สามสี่ นาทีมาทีหนึ่งอ่า สามสี่ นาทีมีทีหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้ครับผมนะนะสนใจก็ไปลองโหลดมาเล่นกันได้ครับผมนะ Superstore เนี่ย โอเคก็ทำมาดีใช้ได้เลย